มันมีพื้นฐานที่ดูดีอยู่แล้วอ่ะ
สวยไงสวย
แล้วจริงป่ะพี่
มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว
สวย
จริงป่ะพี่บุโกะที่บอกว่าพี่ชอตบอกว่าให้ไปเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ตาย
เออ
คือไม่ต้องทำอ่ะจริงป่ะ
พี่ชอตไม่ได้บอกอย่างนั้น
เอาจริงเหรอ
บอกว่า
พี่ชอบบอกว่าอะไรนะ
บอกให้เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ตายเลย
เสียบปลั๊กไฟแล้วให้ตายเลย
เกิดใหม่ดีกว่าบุโกะ
ฉันยังต้องทำงาน
อ๋อ
แต่จะเป็นแนวขออนุญาตผู้ใหญ่บอกว่าขอพักหน่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยหายใจไม่ได้เพราะว่าแผลมันบวมมาก
จริงเหรอ
แช็คแรกกับพี่ตลอดเลยนะ
เอ้ยก็น่ารักอ่ะ ผมรักพี่ผมรักพี่
มุกนี้ขอ พี่ชอตต้องเล่าให้พี่ชอตฟังพี่ชอตต้องชอบมุกนี้แน่นอนเสียบปลั๊กไฟแล้วตาย
เสียบไฟแล้วยอมตายเลยโอ้โห
ก็อยู่ให้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
นี่บุโกะดูสิ
นี่กี่ปีบุโกะ
ประมาณอยู่ประมาณปี 3อะค่ะ
หน้าปลาทองแน่นะ
เหรอ
ใช่
ดีนะดูดี
แต่บุโกะบอกเขา anti ศัลยกรรมนะคุณผู้ชม anti ยังไงอ่ะเล่ามาสิ
ไม่หรอกคืออย่างนี้เวลาคนอื่นเจอหน้าเราสมัยก่อนเงี้ยแล้วแบบมาเจอเพื่อนๆที่ไม่เคยเจอเลยเวลามาทักเราเขาบอกไปทำอะไรมาเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็ติดตลกเราก็บอกว่าไม่ทำแอนตี้ศัลยกรรมไม่ทำไม่ทำบอกไม่ทำเหรอไม่ทำจริงๆเหรอจริงๆไม่ทำเองให้หมอทำให้
ไม่ทำเองให้หมอทำให้
และที่สำคัญคือไม่ทำที่คลินิกแต่ทำที่บ้านด้วย
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มี
ฮะ
ไม่เคยไม่เคย
เถื่อนเหรอ
ไม่เคยถ้าเกิดเถื่อนน่าจะไม่อยู่ถึงวันนี้พี่จ๋า
ผมต้องขอบอกว่าอันตรายมาก
อันตรายมาก
เรื่องนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีเรื่องของเถื่อนนะครับนอกจากข่าวของหญิงรัฐาแล้วเนี่ยเช้านี้ครับเรื่องศัลยกรรมเป็นข่าวหน้าหนึ่งเช้านี้อีกแล้ว สาวพริตตี้นะครับเกิดอาการช็อกเนี่ยหลังจากฉีดสารคอลลาเจน เพื่อเสริมสะโพกกับหมอเถื่อน จนหัวใจหยุดเต้น และขาดออกซิเจนกว่า 4 นาที จนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราครับ ส่วนหมอเถื่อนที่อ้างว่านะชื่อเนี่ยเรามีชื่อด้วย
ครับผม
ชื่อหมอป๊อปธนัทรู้จักไหมบุกเกาะนะฮะ
โอ้ตายละ ไม่รู้จักจ้ะ
ก็ได้หนีหายไปตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ครับ
นะฮะลักษณะของหมอป๊อปเนี่ยอายุประมาณ 26-27 ปี รูปร่างท้วม ผิวคล้ำสูง 170 เซนติเมตรนะครับ อ้างว่าเปิดคลินิกเสริมความงาม อยู่ที่ย่านเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี เอาละครับคุณผู้ชมก็หน้าก็จะประมาณนี้นะครับหมอป๊อป
เดี๋ยวไม่ใช่ครับผม
ไปเจอหมอป๊อปได้เลยที่บ้านเจ๊แหม่มค่ะ มาเช้าเติมก่อนมาที่วูดดี้ตอนเช้า
อ๋อเขาหลบอยู่นี่เหรอ
ฉันเติมอาทิตย์ที่แล้ว
ไปกับหมอป๊อปอันนี้ละ
เมื่อกี้ป๊อปอะไรนะป๊อปธนัท
พี่ป๊อปธนัท
ไม่รู้ชื่อจริงหรือเปล่า เอางี้ดีกว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ในฐานะที่ทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นตัวแม่เอางี้ดีกว่าตัวแม่ตัวพ่อเลยด้านศัลยกรรมเนี่ย
มองงั้นเลยเหรอดูแม่
ถ้ามีคนทางบ้านอยากศัลยกรรมบ้าง อยากจะบอกหรือเตือนอะไรบ้างเพราะเราเห็นข่าวหน้าหนึ่งเช้านี้แล้วไงครับใช่ไหมโดยเฉพาะของเถื่อนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เรารู้สึกว่าหนึ่งคือไม่ผิดที่ทุกคนจะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วทำให้มันดูดีขึ้น
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันผิดตรงที่ถ้าคิดจะทำแล้วไม่ศึกษาข้อมูลที่มันดี คือในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณไปฟังคนนั้นคนนี้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่าคุณทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไปดูตอนเราทำเนี่ยเราไปนั่งดูเคสเลยนะว่าเฮ้ยหน้า pattern หมอคนนี้ออกมาเป็นยังไงคลินิกเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงบ้าง Google มีนี่ search เข้าไปสินะฮะในที่สุดแล้วก็คืออย่าไปเชื่อคารมใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับใครจะบอกว่าคนที่เป็นหมออยู่ที่นั่นทำนู่นทำนี่ดีเลยอย่าไปเชื่อนะครับศึกษาด้วยตัวเอง แล้วในที่สุดแล้วทำมาปุ๊บเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ต่อให้มันดีขึ้นโอเคละ happy แต่ถ้ามันแย่ลงเนี่ยเราจะได้ไม่เสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง เราก็รับสภาพได้เพราะว่าไม่มีใครมาตัดสินใจแทนเรานี่ถูกป่ะเราตัดสินใจที่จะทำเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ศึกษาให้มันมากๆขึ้นเท่านั้นเอง
ตั้งแต่เข้าวงการมาผมไม่เคยเจอเจ๊แหม่มดุเดือดขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ดูจริงจังมากนะ
จริงจังมาก
ใช่
จริงจังทุกเรื่องราวมาก
จริงจังมาก เอาอย่างนี้ดีกว่าศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตคุณมากไหมบุโกะ
ครับ
คือสำหรับบุโกะเองเนี่ยนะครับบุโกะคิดว่าจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรือไม่ได้ทำให้ไปฆ่าใครอะไรแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น
อืม
ครับ
เพราะบุโกะเชื่อว่าน้องๆวัยรุ่นสมัยใหม่นะคะรวมถึงหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าการทำศัลยกรรมให้ดูดีแล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่วงการได้จริงๆมันไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดทำแล้วเรามั่นใจแล้วเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการทำงาน
ครับ
มันก็สามารถที่จะยืนได้บนการทำศัลยกรรมอย่างถูกต้องและถูกวิธีเพราะบุโกะเคยแบบว่าเป็นวัยรุ่นมาก่อนเคยทำตั้งแต่แบบคลินิกแบบในราคาที่แบบไม่ได้สูงมากเพราะว่าเพิ่งเก็บเงินได้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีดั้งจมูกเหมือนคนอื่นเขาตอนนั้นรู้สึกอยากจะหายใจคล่องละตอนนั้นก็เลยไปทำโดยที่แบบว่าไม่ได้บอกคุณแม่ด้วยไม่ได้บอกใครไปทำแล้วรู้สึกว่ากลับมาก็ต้องมาแก้อีกเพราะฉะนั้นน้องๆที่จะทำเนี่ยต้องศึกษาให้ดีๆว่าอยากจะทำแล้วจะทำที่ไหนทำให้ดีไปเลยทีเดียวได้ไม่ต้องเจ็บซ้ำซ้อนพี่เนี่ยเจ็บมาเยอะ
อ่า อ่า
อะไรนะอะไรนะ
พี่เนี่ยเจ็บมาเยอะ
ก่อนปิดเบรกนี้ครับเรามาพูดถึงวูดดี้เกิดมาคุยอาทิตย์นี้หน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับแม่หนังเรื่องแฟนฉันแน่นอนคุณเคยดูไหมทุกท่าน
ครับ ดู
ดู
เฮ้ย
นี่
ตั้งแต่ไอ้แจ็คหน้าตาดีกว่าเนี้ย
แต่มันหน้าตาดีกว่านี้
เอ้ยเดี๋ยว
ตั้งแต่มันหน้าตาดีกว่าเนี้ย
ต้องขอบอกว่าปีนี้เนี่ยแฟนฉันก้าวเข้าสู่ปีที่
จริงครับ
10 แล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
พอก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่เสื้อแฟนฉันอยู่ในขณะนี้ทีมงาน
นี่
Woody World เราก็เลยคิดไอเดียขึ้นมานะครับหนึ่งในทีมงานของเราคุณขวัญเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมารวมตัวกันดีไหม
ครับ อ่า
สำหรับนักแสดงแฟนฉันแล้วก็เฮ้ยไอเดียนี้เจ๋งดีก็เลยจัดเต็มไปเลยผมเนี่ยโทรสั่งแจ็ค
ครับ
ไหนๆก็เป็นลูกน้องเราแล้วเนี่ยให้โทรตามนักแสดงนำทุกคนมีใครบ้างมีแน็ก
ครับ อ่า แน็ก
อยากให้แจ็คติดต่อเพื่อนๆทุกคนที่เล่น
ออฟเกตหยก
แล้วก็ลงไปถึงโฟกัสด้วย
หนังเรื่องแฟนฉันกับแจ็คกันได้ป่ะ
เนี่ยบอสแกล้งผมเนี่ยโฟกัสตอนแรกบอก
นี่
แก๊งใหม่ของเราจะชื่อว่า
ไม่มาครับผมแต่มาเซอร์ไพรส์ครับ
แก๊งแฟนฉัน
ต้องขอบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะนั่ง talk ปกติปรากฏเราถ่ายเป็นหนังเลยผู้กบ
อ่า อ่า
สวยดีนะ
และที่สำคัญเลยเรามีการเซตฉากฉากหนึ่งตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่าแก๊งแฟนฉันเนี่ยอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย
อืม ครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนะแน็กกับโฟกัสจะได้หมายถึงว่าคบกันหรือเปล่า
ใช่ มีอยู่ในนี้แน่นอน
หรือ นะครับ
ครับผมไม่ดีเนี่ยมาแถวเนี้ย
แต่ระหว่างถ่ายไปเนี่ยมี 2เรื่องที่เกิดขึ้นที่เราไม่ทราบอันดับแรกก็คือทุกท่านฟังให้ดีนะฮะ
เกต
ตอนสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ย
ไอ้ออฟไอ้แน็ก
คนที่แอบปลื้มโฟกัสมาก
ไอ้โยก เรา เฮ้ย
และร้องไห้ทุกครั้งที่เจ้าแน็กเนี่ยนะครับจับมือโฟกัสคือใครรู้ไหมฮะ
แก๊งผู้ชาย 5 คนก็ถือว่าโอ้แหละ
ใครคะ
คนนี้ครับ
จริงเหรอ
คุณแจ็คแฟนฉัน
หนูลูกทำไมหนูไม่คิดตั้งแต่เจียมเนื้อเจียมตัวแต่ตอนนั้นคะ
เขาคิดว่าน้องโฟกัสจะรักไงใช่ไหมครับร้องไห้
รักเขาจริงๆครับ
รักมากใช่ไหม
แต่เขาไม่เอาครับ
ไม่เป็นพี่พี่ก็ไม่เอา
อีกเรื่องหนึ่งก็คือโฟกัสเผยเลยว่ามีแฟนอยู่ในวงการบันเทิงกึ่งพระเอกชื่ออักษรย่อตัว
บอใบไม้
บอใบไม้
ช่องสาม
เราไม่รู้เลยว่าใคร ไม่ใช่บอยปกรณ์ไม่ใช่บอยปกรณ์
โบ๊ทวิบูลย์นันท์ ไม่น่าใช่
อ่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดคืนวันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชม ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆกับการรวมตัวนะนักแสดงของแฟนฉันในรอบ 10 ปี และต้องบอกว่าเป็นเทปเกิดมาคุยที่ฮาจริง
ใช่
ไปดูตัวอย่างกันครับก่อนปิดเบรกนี้
ครับ
คืนวันอาทิตย์นี้ เตรียมพบกับการกลับมาอีกครั้งในรอบ 10 ปี ของแก๊งแฟนฉัน ที่พี่น้องชาวไทยทุกคนคิดถึง
สุขใจเหลือเกิน รักเกินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉัน
พลาดไม่ได้เด็ดขาด
แฟนฉัน
นี่ครับคุณผู้ชมเรามาเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกมาอยู่หน้าสตูดิโอของเราบ้างดีกว่านะครับ มานั่งฟังเสียงเพลงมายืนฟังเสียงเพลงทำอะไร
ลูกท้องช้างหน่อยครับช่วงนี้
โอ้ย
คุณไม่รอดไปเลยล่ะ
ไม่ได้โชคดีตอนเช้า
มาเปลี่ยนบรรยากาศฟังเสียงเพลงเพราะๆกับดีเจแม่บุญทุ่มนะครับกันหน่อยดีกว่านะฮะจะรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะมากๆ และตอนนี้เขาก็มีเพลงใหม่ล่าสุดมาร้องให้เราฟังนะฮะซึ่งแต่งขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนคลับนะครับเอาละไปฟังกันเลยดีกว่านะครับกับเพลงที่ชื่อว่า Love at First Sight เป็นไงบ้างจากเจ๊แหม่มครับ
ใจร้ายประจำเลยกับฉัน เจ้าโชคชะตาไม่เคยจะมีใครมาเฝ้าคอยดูแลกันมีไหมสักครั้งที่จะส่งใครมาให้มันคุ้มค่า กับการเฝ้ารอ และฟ้าก็พอมีใจ กับคนที่หวั่นไหวให้ฉันที่ไม่มีใคร คนนั้นคนที่คอยถามหา ได้พบคนดีเสียยิ่งกว่า ใครๆที่ผ่านมา แค่ใครคนหนึ่งที่รักเธอครั้งแรกที่พบเจอ ใจมันเพ้อว่าเธอคนนั้น อาจใช่คนที่ฉันรอ มันนาน ฉันจึงมีใจที่จะรอ รอวันได้พบเธอ รอวันได้รักเธอ อาจดูคล้ายเลื่อนลอยเหมือนฝัน มีแต่เธอเท่านั้นที่ฉันต้องการ เพียงครั้งแรกที่พบเธอ
Love at first sight นะคุณผู้ชม Love at first รักครั้งรักแรกพบใช่ไหม
รักแรกพบ
ครับ
เห็นปุ๊บแล้วก็ปิ๊งปั๊บเลยเพลงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอยู่ดีนั่งอยู่บ้านแล้วก็คิดว่าฉันอยากร้องเพลงหรือยังไงครับ
ไม่หรอกคืออันที่แล้วคือละอายใจมันเศร้ามากแล้วก็
อ่า
มัน feedback ดีมากคือคนเข้าไปดูกันแบบ10
ครับ
ล้านวิวแล้วก็ไม่เลิกเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกเราจะร้องเพลงเศร้าอีกเราก็ไม่เอาดีกว่าอย่างน้อยที่สุดก็คงจะเป็นเพลงอีกมุมหนึ่งของเราบ้างก็เลยอยากให้ลุกขึ้นมาแบบสดใสยิ้มแย้มอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะ
อ่า
เลยไปเจอกับพี่ๆซึ่งเป็นคนอินดี้
ครับ
นะครับทำเพลง Absolute Pop คือชื่อคอนเซปต์ขึ้นมานะครับแล้วก็อยากให้เจ๊แหม่มเป็นคนเปิดเพราะว่าหนึ่งคือเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะ
ครับ อืม
แล้วก็
อ๋อ
เราก็
เยอะมากเลย
คือเราก็รักแฟนคลับแหมไม่ต่างจากเธอหรอก
เป็นแค่คนเปิดอะไรครับพี่
อะไรเงี้ย <laughs> ไม่เปิดเพลงเปิดซิงเกิลเปิดอัลบั้มอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เจ๊แหม่มได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยโหลดฟรีด้วย
ใช่
แล้วรายได้จะเป็นยังไงฮะ
ก็
ก็ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่แคร์ <laughs> คือทำมาเพื่อแบบว่าอย่างที่บอกอะพอทำทุกอย่างโดยที่ไม่มีเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยมันจะออกไปด้วยความสุขรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อโอเคทำให้แฟนคลับ
ใช่ก็เลยอยากให้โหลดฟรี
แล้วแฟนคลับคุณเยอะมากเลยเหรอฮะ
ก็น้อยกว่าพี่วูดดี้หน่อยนึงอะครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ในเมื่อคุณดีเจเจ๊แหม่มพูดอย่างนั้นวันนี้เราก็จะรณรงค์นะครับจัดรายการหรือว่าทำงานโดยที่ไม่เอาเงินเป็นตัวตั้งนะครับ
ถูก
ใช่
ดังนั้นนี่วันนี้ค่าน้ำมันค่าตัวของเราทั้ง4คนเราไม่รับนะฮะเราไม่รับ
เอา
ถูกต้องไม่เอาครับ
ใช่ไหมครับผู้กอง
ขอให้พี่วูดดี้โฟกัสเป็นคนๆไปค่ะนะคะ
แจ็คไม่รับค่าตัวนะวันนี้นะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
ดีจังเลยอ่ะแจ๊คเป็นคนดีอ่ะ
เดี๋ยวเบื้องหลังเขาก็พูดอีกอย่าง
เออน้องเขาว่าค่ะพี่จ๋า
นะ สร้างภาพไปก่อนช่วงนี้นะครับ
ครับผม ฮะ
facebook.com/djjmam คุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ
เข้าไปโหลดได้เลยครับคือที่ไหนก็ได้ที่คุณสามารถเข้าเน็ตได้เนี่ยคุณไปโหลดเพลงของเจ๊แหม่มได้เลยชื่อ Love at First Sight แล้วก็เพลงนี้มีพี่โอเสกสรรมา featuring ด้วยนะครับ
มีแจกของรางวัลด้วยนี่
คือของพวกนี้เป็นของที่เราอยากจะมอบให้โดยที่คนที่เป็นเจ้าของเหล่านี้เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของสินค้าดังๆเนี่ยเป็นแฟนคลับของเราแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราไปไหนปุ๊บเนี่ยเขาน่ารักมากอ่ะเจอเราปุ๊บเขาจะวิ่งมาบอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับนะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าลองไปถามเขาดูเขาอยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกับที่เจ๊แหม่มมีความสุขในการให้กับทุกคน
ดีครับ
ค่ะ
เอาละครับพักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาพบกันกับช่วงสุดท้ายของรายการเราเดี๋ยวเชิญคุณหนิงปณิตามาคุยกันด้วยนะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
เช้าดูวู้ดดี้ เช้าดูวู้ดดี้
คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับที่เราได้นำพานะครับทั้งแขกรับเชิญ และพิธีกรและดีเจที่ท้องถึง 3 คนมายืนเรียงกัน ในเช้าวันนี้ทั้งแจ็คและฟุกโกะแล้วก็หนิงปณิตานะครับคลอดทำคลอดเดือนธันวานะครับส่วนที่คลอดเดือน
ครับนี่นะเดือนอะไรครับ
อีก2 ปีอะค่ะนับไป
แจ็คละลูก
เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้า
นะครับต้องขอบคุณคุณ เจ๊แหม่มด้วย
เจ๊แม่
น่ารักที่สุด
จะเรียกว่าหน่องวินัยตลอดที่มาร่วมรายการกับเรานะครับในเช้าวันนี้เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของศัลยกรรมในเช้านี้เรานำเสนอเพราะว่าคนพูดถึงเยอะมาก
thank you โอเค
ครับ
อยากให้เรานำเสนอเรื่องนี้อย่างที่บอกไว้นะฮะจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังต้องตรวจเช็คต้องหาข้อมูลกันก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกับขวัญใจคนใหม่ของวงการคุณเต็งหนึ่งกับการถ่ายแบบเซ็กซี่ครั้งแรกที่หลายคนบอกว่าถอดเรียกกระแสหรือเปล่า
ครับ
นะครับเรียกกระแสพูดว่าเรียกกระแสไหมเนี่ยคุณหน่อง
ก็
คุณแหม่ม
ไม่แต่เราเจอเขาบ่อยบ่อยมากที่ฟิตเนสที่ตึกเพราะฉะนั้นแบบเอ๊ะแล้วเขาทำไมเขามาทุกวันเลยนะอ๋อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขามาทุกวัน
ถ่าย attitude นะครับ
อีกคนหนึ่งครับ
พจน์อานนท์พรุ่งนี้ด้วยนะฮะหลังยอมลงข้อความขอโทษแอนนี่แต่เขาบอกว่าฉันไม่ชอบการโกหก
ใช่ ครับ
ยังเดินหน้าแฉดาราน้ำเน่าต่อไปไม่แคร์สื่อพรุ่งนี้เจอกับเขาทุกคน 7:30 วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ